สิ้นสุดการรอคอย บีมาติกา คลอดลูกชาย ทายาทแสนล้าน คนแรกแล้ว ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับอดีตนางเอกสาวอย่าง บีมาติกา อรรถกรศิริโพธิ์ สะใภ้แสนล้าน ที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาประกาศข่าวดี ผ่านอินสตาแกรมสงวนตัวว่าตนเองนั้นได้ตั้งท้องทายาทคนแรกแล้ว โดยงานนี้สาวบีก็ได้โพสต์รูปภาพพร้อมกับระบุข้อความว่า Even miracle take a little time. You the most precious gift of our life แปลเป็นภาษาไทยว่า แม้แต่ปาฏิหาริย์ก็ใช้เวลาเพียงเล็กน้อย คุณคือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของเรา และในเวลาต่อมา บีมาติกา ควงแขนสามี ไฮโซกร ถ่ายแบบสุดเปรี้ยวก่อนคลอดทายาทแสนล้าน Double trouble นานๆทีขอนิดนึงนะคะ ขอแอบถ่ายไว้ให้หนุ่มน้อยดูหน่อยค่ะ ว่าตอนอยู่ในท้องเป็นยังไง